เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสแกมเมอร์มันเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ทางออนไลน์หรือว่าทางชีวิตจริงนะคะเพื่อนๆ มีพวกฝรั่งหน้าตาดีโปรไฟล์ดีแบบประมาณว่าเป็นแบบส่วนมากเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกคนในเครื่องแบบ พวกทหารอะไรพวกนี้ค่ะเยอะมากเดี๋ยว เขาก็จะเอาโปรไฟล์คนที่หน้าตาดีๆ เอามาลงประมาณว่าอยากจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย รู้จุดว่าสาวเอเชียเนี่ยอยากที่จะมีสามีต่างชาติสามีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาจะขอให้เราช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอ่ะ อยากจะให้เพื่อนๆตระหนักไว้นิดนึงนะคะว่าฝรั่งอ่ะเขามีเงินเยอะกว่าเราอีก ถ้าเรื่องแบบมีคนโทรมาจากที่ไปรษณีย์ว่าเออตอนนี้ของพัสดุของคุณน่ะมาถึงที่นี่แล้วนะ คือมันไม่สามารถเอาออกได้ เนื่องจากว่าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับป๊อปอีกแล้วนะคะ และในวันนี้ป๊อปก็อยู่แถวทะเลเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะไปไหนเพราะว่ามันใกล้บ้านเนาะ ก็พาบูโน่มาเดินเหมือนเดิมค่ะ มาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าเขาต้องออกกำลังกายนิดนึงค่ะจะได้ไม่เครียดนะจ๊ะ และในวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อีกเช่นเคยป๊อปก็จะมาแชร์ประสบการณ์เมียฝรั่งอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยป๊อปก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องสแกมเมอร์นะคะ อยากจะฝากเตือนสำหรับสาวๆ สายฝอมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเริ่ม วงการนี้นะคะ ก็อยากจะให้ระวังกันนิดนึง เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสแกมเมอร์มันเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ทางออนไลน์หรือว่าทางชีวิตจริงนะคะ เพื่อนๆก็อยากให้ระวังกันให้มากๆนะคะ คือป๊อปเนี่ยจะค่อนข้าง ระวังมากในเรื่องของการรับเพื่อนใน Facebook นะคะ เพราะว่าป๊อปเห็นเยอะมากเลยค่ะ ที่แบบมีพวกฝรั่งหน้าตาดีโปรไฟล์ดีแบบประมาณว่าเป็นแบบส่วนมากเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกคนในเครื่องแบบ พวกทหารอะไรพวกนี้ค่ะเยอะมาก เดี๋ยวป๊อปจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าป๊อปเจอใครมาขอเป็นเพื่อนบ้างนะคะ
โอเค เข้าไปดูหน้า Facebook ของป๊อปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้า Facebook ของป๊อปนะคะ ซึ่งก็จะมีรูปแต่งงานเป็น background ข้างหลังนะเพื่อนๆ ก็มีขอไม่อนุญาตรับเพื่อนที่ไม่รู้จักนะคะ แต่ก็ยังมีคนส่ง friend request มาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือไม่ได้หยิ่งนะ แต่ว่าคือ scam มันเยอะแล้วก็พวกขายของเยอะป๊อปก็เลยไม่อยากรับใครเป็นเพื่อนนะคะ อันนี้พูดจริงๆ อ่ะ ลองมาดูเลยนะคะ คนแรก อ่ะ คนนี้ชื่อว่าโอลิเวอร์เบนจามินนะเพื่อนๆนะ อ่ะ ลองเข้าไปดูโปรไฟล์เลยนะข้างใน นี่ค่ะ ส่ง friend request มาเห็นไหม military แปลว่าการทหารนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือเป็นโปรไฟล์ของเขานะ โอ้โห หน้าตาดีมากเสื้อแดงใช่นะ คนต่อไปเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือว่าชาววิลเลียมนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นการทหารนะ military นะเพื่อนๆ ลองดูนะเพื่อนๆดูโปรไฟล์ดูรูปภาพนะ ก็คือนี่นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ไปชื่อชิโซบะนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นทหารอยู่ US นะ อยู่อิรักลิที่อิรักนะเพื่อนๆคนนี้ อ่ะ นี่ก็เป็นหน้าตา แหม ฟิตมาก ล่ำเชียอ่ะ คนต่อไป อันนี้นะคะ ชื่ออะไรไม่รู้เรียกยาก LBQ อะไรสักอย่าง อันนี้ก็เป็นอยู่ คนนี้จะเป็นทหารเรืออยู่ US นะคะ คนนี้ อ่ะ คนต่อไปนาโดส โอ้โห ชอบตกปลาซะด้วย นะ ปลาตัวใหญ่เชียนะ คนนี้ก็คือเป็นทำงานการทหารจ้ะอยู่ US เหมือนกันนะ คนนี้นะ อ่ะ คนต่อไปเจสันเอ็ดเวิร์ดนะ หน้าตาล่ำหล่อล่ำอ่ะ มา นี่เป็นทหารเรือเพื่อนๆอยู่ US เหมือนกันเลยคนนี้อ่ะ คนต่อไป มาอีกค่ะ อันนี้มูนอสนะ เพื่อนๆนะ นี่รูปภาพของนางอ่ะ เข้าไปดูโปรไฟล์ เป็นทหารอยู่ US จ้ะ คนนี้นะคะ อ่ะ คนต่อไปเฮยูอะไรสักอย่างชื่อเรียกยาก <coughs> อ่ะ อันนี้นะเป็นรูปของเขา เป็นนาวิกโยธินอยู่ US เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ คนต่อไปอ่ะหน้าตานะหล่อไหมแฟรงค์เจสันนะเพื่อนๆนะคนนี้ อันนี้ก็อยู่เป็นกองทัพอากาศนะแหมอยู่ US ส่วนใหญ่อยู่ US ทั้งนั้นนะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยโปรไฟล์นี่ลาตาแหมอยู่บนเครื่องบินด้วยนะเพื่อนๆเลิศนะ
ซึ่งคนพวกนี้นะคะ เขาก็จะเอาโปรไฟล์คนที่หน้าตาดีๆ เอามาลงประมาณว่าอยากจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาเป็นใคร แต่ป๊อปคิดว่าเท่าที่รู้ข่าวมาจะเป็นพวกคนดำอะค่ะ เพราะว่าเขารู้จุดว่าสาวเอเชียเนี่ยอยากที่จะมีสามีต่างชาติสามีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้วิธีนี้ละค่ะในการหลอกล่อให้เราตายใจเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ romance scam นะคะเพื่อนๆให้เราหลงรักแล้วก็จะขอให้เราส่งเงินให้นู่นนี่นั่นช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอฝรั่งที่เหมือนกับว่ามาหลอกให้เรารักแล้วก็ประมาณว่าจะขอให้เราช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอ่ะ อยากจะให้เพื่อนๆตระหนักไว้นิดนึงนะคะว่าฝรั่งอ่ะเขามีเงินเยอะกว่าเราอีก ถ้าเรื่องแบบเรื่องเงินอ่ะเล็กๆน้อยๆเขาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเขาจะมา ช่วยเหลือเราได้ยังไง หมายความว่าเขาจะเอาเราไปอยู่ด้วยได้ยังไง ถ้าปัญหาชีวิตของเขาเขายังแก้ไขไม่ได้ เพื่อนๆก็ คิดนิดนึงนะคะ ว่าก่อนที่เราจะหลงเชื่อเนี่ย ต้องคิดนิดนึงนะคะ อย่าคิดว่า เรารักเขาเราต้องช่วยเหลือเขา อันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามันต้องมีพื้นฐานว่าเขาเคยช่วยเหลือเรามาก่อน เวลาเราลำบากอะไรเงี้ยเขาช่วยเหลือเขาให้เราเจอกันตัวต่อตัวเป็นๆเราค่อยถึงคิดว่าเราจะช่วยเหลือเขา แต่มันก็ต้องมี limit นะคะว่า เราช่วยเหลือเขาได้ในประมาณนี้แล้วเราไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆไม่ใช่แบบไปขายบ้านขายรถแล้วก็เอามาช่วยเหลือผู้ชายแล้วก็โดนหลอกหมดตัวอันนี้ก็ไม่โอเคนะคะเพื่อนๆมันมีแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆประมาณว่าส่งของขวัญมาให้ แล้วก็อยู่ดีของขวัญก็จะไปติดที่ต่างประเทศ อาจจะเป็นประเทศมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนโทรมาจากที่ไปรษณีย์ว่า ตอนนี้ของพัสดุของคุณนะมาถึงที่นี่แล้วนะคือมันไม่สามารถเอาออกได้ เนื่องจากว่าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยก่อน เป็นประมาณว่าหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาของที่มีมูลค่าเยอะอยู่ประมาณว่าของแบบกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องเพชรอะไรอย่างเงี้ยราคาแบบเป็นล้านหรือว่าหลายแสนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องชั่งใจนิดนึงนะคะว่าคนที่เพิ่งคุยกันอ่ะอยู่ดีจะมาส่งของขวัญอะไรแบบมีมูลค่าอะไรขนาดนั้นมาให้เรา มันเป็นไปไม่ได้กันเพื่อนอันนี้นี่ก็ให้ตระหนักไว้เลยนะว่าสแกมเมอร์นะคะเพื่อนๆบางคนถึงขั้นแบบว่า คุยกันมาสักระยะหนึ่งอ่ะหลายเดือนอ่ะให้ตายใจแล้วก็หลอกเอาเงินอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆจริงๆอ่ะสแกมเมอร์มันมีเยอะมากเลยนะคะป๊อบเห็นนะตอนเนี้ยข่าวที่เมืองไทยอ่ะโดนกันเยอะมากแม้กระทั่ง เป็นมีตัวเห็นตัวตนกันเป็นๆก็มีนะพวกที่มาออกรายการโหนกระแสหรือว่ารายการอะไรนะถกไม่เถียงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาโดนหลอกเอาเงินกันนะอันนี้ก็เยอะแยะนะเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสแกมเมอร์มันเยอะคนเขาก็ต้องการหาเงินกันนะคะช่วงนี้ สบายเลยลูกฉัน ถ้าเป็นสายฝอก็จะโดนสแกมเมอร์พวกหลอกให้รักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเขาก็จะหลอกแบบ เอาเงินอะไรอย่างเงี้ยให้ไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่อาจจะแบบมีข้อเสนอดีๆมาล่อจะตาล่อใจว่าให้ทำงาน นู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีการ โอนเงินให้อะไรเงี้ยแบบ มันมีหลายอย่างค่ะสแกมตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆดูข่าวกันก็น่าจะเห็นนะคะเพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกมันไม่ดีค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเหมือนกันหมดค่ะเพื่อนๆสแกมเมอร์เยอะมาก อากาศในวันนี้ก็ครึมๆเพื่อนๆ ฝนไม่น่าตกนะ เช็คพยากรณ์อากาศมาแล้ว ฝนไม่ตกแต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าบางทีพยากรณ์อากาศเขาก็เชื่อถือไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวป๊อปจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศแถวนี้นะคะ แถวนี้เขาเรียกว่าไบรตันค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยช่วงนี้ บ้านแถวนี้ก็คือสวยๆหลังใหญ่ทั้งนั้น ดอกไม้ Please enjoy but don't pick บอกว่า please enjoy แต่ว่าไม่ให้ดึงไม่ให้เก็บไปนะคะ เป็นสวนดอกไม้เพื่อนๆแถวนี้ เจ้าของบ้านก็คงมาปลูกไว้ สีสวยเชียว บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆแถวนี้ หลังนึงนี่คงไม่ต่ำกว่า 5-6 ล้านเผลอๆเป็น10 ล้านนะเพื่อนๆเพราะว่ามันใกล้ทะเล10 ล้านดอลลาร์นะเพื่อนๆไม่ใช่10 ล้านบาท <laughs> คูณ23ไปเลยจ้ะป๊อปจะเพื่อนๆดูอันนี้นิดนึง นี่นะคะจะเป็นป้ายบอกว่า dog must be on leash penalty 200 ดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็คือบอกว่าน้องหมาที่พามาเดินเนี่ยจะต้องมีสายจูง ไม่งั้นโดนปรับ 200 นะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยหมาวิ่ง แบบไม่มีสายจูงนะคะ เพราะบางคนเขาชอบปล่อยหมาวิ่งไปแล้วก็วิ่งไปกัดหมาคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ
โอเค แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าใครเป็น scam หรือไม่เป็น scam อันนี้ก็คือ เอาจริงนะ เอาตรงตอบยาก มันก็ต้องลองคุยเป็นเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนๆลองคุยแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันมาอีหลอบนี้ อย่างที่ป๊อปเกริ่นไปก็คือว่า ขอความช่วยเหลือ ให้โอนเงินนู่นนี่นั่นไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระลึกไว้เลยว่าอันเนี้ยอาจเป็น scam นะ แล้วก็มีอีกที่ว่าส่งของมีค่ามาให้ เป็นของใช้มีราคาสูงนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปติดที่กงสุลอันเนี้ยแน่นอน ชัวร์ อันนี้ scam แน่นอนนะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆระวังกันไว้นะคะว่า เข้าใจอยู่ค่ะว่า คือใครๆเขาก็อยากมีแฟนฝรั่งกันทั้งนั้น แต่ก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างที่บอก ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้น การคบหากันอ่ะมันก็ยาก ต่อให้เจอตัวกันเป็นๆก็ยังยากเลยเพื่อนๆ มันก็ต้องแล้วแต่ดวงอีกทีนะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องแล้วแต่ว่าเราจะเจอใครด้วยนะ มันก็พูดยากนะเพื่อน แต่ยังไงก็ป๊อปก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ได้เจอคนที่ใช่เร็วๆ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊อปได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย